สวัสดีครับเจอแล้วกับแชร์ทริคเที่ยวนะครับ คลิปนี้ครับจะพาไปกิน Starbucks แบบคุ้มๆครับ นั่นคืออะไรก็คือ Starbucks ที่ซื้อ 1 แถม 1 นั่นเองครับ ไปดูบรรยากาศซื้อ 1 แถม 1 จะเป็นไงไปดูเลยครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าโปร 1 แถม 1 ของ Starbucks ครับจะใช้เวลารอนานแค่ไหนฮะ ไปครับ ด้านในร้านนะครับ แน่นอนฮะ คนเยอะตามคาดครับผมครับ เดี๋ยวแวะดูแก้วกันก่อนดีกว่าฮะ ไปฮะ นี่สวยมากๆเลยครับ รีบไปออเดอร์ดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเสียเงินมากกว่านี้ฮะ <laughs> แวะดูขนมก่อนเลยครับผมดูสิครับ มีแต่ตัวน่ากินฮะ ดูสิครับ สั่งออเดอร์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอของกันดีกว่าฮะ เริ่มจับเวลาดีกว่าครับ
ถ้าคุณสั่ง 1 แถม 1 ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ ถ้าคุณสั่ง 1 แถม 1 เนี่ย ก็ต้องใช้เวลารอหน่อยนะฮะ ดูสิครับ ยาวเลยฮะ ดู โอ้ ดูยาวมากเลยนะครับ
คนเยอะจริงๆครับ ดูพนักงานไม่ได้หยุดเลยฮะ ไปครับ ตาเราแล้วฮะ ได้รับของแล้วครับ
มาแล้วมา เอาครับ เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งหมดเราสั่งตอน 8:24 ตอนนี้ 9 โมง <laughs> ก็คือรอประมาณ 40 นาทีนะครับสำหรับโปรโมชั่น 1 แถม 1 นะ ถ้าใครจะมาใช้โปรเนี้ยก็คือต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับ อันนี้เราซื้อ นี่ 2 แก้วมี มอคค่าของคุณเบลนะครับผม นี่มอคค่าของคุณเบล นะวิปครีมอะไรจัดเต็มครับ ส่วนนี้ของผม ชาเขียวในตำนานครับ นี่ ทั้งหมดก็ 260 บาทนะครับ ก็ฟรีแก้วหนึ่ง เขาจะคิดราคาที่แก้วที่แพงที่สุดก็คือชาเขียวตัวนี้ 260 บาทนั่นเองครับ คุ้มค่าที่รอคอยหรือเปล่า ขอชิมหน่อย ขมได้ใจ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวการใช้โปร 1 แถม 1 ของ Starbucks นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ